สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน วันนี้หยวกเน่าก็เกิดอาการอะไรครับ <laughs> วันพระทีไรนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ของขึ้นทุกทีนะครับ <laughs> มันเป็นจั่งใดครับ ตาสักเขาได้บัดนี้ครับ ตาสักตาสวดเขาเด้อพี่น้อง เบิ่งทางหางตาเด้อบัดนี้ ตาแข็งๆ นะพี่น้องเอ้ย เป็นเฉพาะวันพระนะครับ สังเกตนะครับเนาะ <laughs> นะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ ในเมื่อพี่ม้าใช่ไหม ในนิทานนี้ สั่งของกับมันนะครับเนาะ มันก็ออกมาพูดว่าสั่งให้คนนั้นคนนี้ไปเอาเลยนะ เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้
อุ้ย กว่าสิได้เงินเนาะ เป็นเดือนพุ้น มันไผสิเอาจักเอาของให้เนาะ เงินเฮาก็ลงทุนแหม ซุมาน่ะก็ย่านแต่บ่ได้ของ จะได้แต่บ้านนำกูแหม ก็ยังบ่ได้จ่ายเงินอยู่
พุ้นได้บัดนี้ เห็นไหมพี่น้อง FC <laughs> นะ
อยากให้หนูเปิดไหม อยากให้หนูเปิดไหม เอาไหม โอนให้บักล่านั่น โอนให้บักล่านี่ 2,000 3,000
อ้าว พี่น้อง FC นะ นั่นไงครับ ขนาดคนที่เคยสนับสนุนมัน เคยช่วยเหลือมัน เห็นไหมล่ะ อย่างพี่รอเรือ อย่างพี่อะไรนั่นน่ะ ที่คอยช่วยเหลือมัน เขาหมดไปเท่าไหร่ เห็นไหมล่ะ พวกมึงจำไว้เลยที่เป็น FC มัน เดี๋ยวพวกมึงก็โดน กูบอกไว้เลย เดี๋ยวพวกมึงก็โดน
นี่นะคะ บ้านของเราทุกคนค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ นะ เราทำช่วยกันมาตั้งแต่ตั้งเสาเลยนะคะ นะ FC ค่ะ
<laughs> โอ้ย ตายแล้วนะ บ้านไผ
บ้านของเราค่ะ เพิ่นว่า
โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะครับ แต่แม่นเว้าเป็นคักเนาะ
นี่นะคะ เราก็จะเก็บทีละนิดทีละหน่อยค่ะนะ วันนี้ก็ใส่ประตูไปแล้วนะคะนะ เหลือแต่บานใหญ่ค่ะ เรามี 10,000 เราก็ทำ 10,000 เนาะ ใส่ไม้พุ่นว่า
โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
ก็เหลือแต่พื้นค่ะ กับเพดานค่ะ FC ค่ะเนาะ บ้านหลังนี้เราก็ทำร่วมกันมาตั้งแต่ตั้งเสาตั้งแต่ถมที่เลยค่ะนะ บ้านหลังนี้อบอุ่นมากๆ เลยค่ะ เราจะไม่อยู่แล้วตรงนั้น เราจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> บ่อยู่ละติ บ่ โอ้ อยากให้ FC เฮ็ดให้มันแล้วไวๆ ติ ความคิด <laughs> เออนะครับพี่น้องเอ้ยมันเป็นตาสั้นเด้อ มันเป็นแบบนั้นได้บัดนี้พี่น้อง <laughs> เว้าให้หัวเทื่อนึง <laughs>
นี่นะคะนะ นี่นะคะสองแม่ลูกของเราค่ะเราก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นกับข้าวค่ะ FC นะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเพี้ยน <laughs> ใช่ไหมเพี้ยนศอก <laughs> กับข้าวอันหาง่ายเป็นบ่เพี้ยน เออน้อย <laughs> สองแม่ลูกของเราค่ะเราจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ว่าสิไปอยู่ตรงนั้นติโอ้อยากให้ FC นี่ซอยเฮ็ดบ่โอ้ เข้าใจเลยเนาะ <laughs> เออ ก็อย่างที่ผมพูดแหละ กับไอ้ไรไอ้หนุ่มคูโบต้าอดีตสามีมันน่ะเป็นยังไงล่ะ นะครับพี่น้องเอ้ย แล้วมาว่าเขาบ่ส่งเงินให้ได้บัดนี้มันส่งทุกเดือนอยู่แต่ว่ามันล่าช้าบ้างอาจจะเลทไป5 วัน 4 วัน นะครับพี่น้อง FC เอ้ยนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับนะกินแต่ข้าวถุงล่ะนะพี่น้องไอ้ดังไฟก็บ่เป็น <laughs> จะบ่มีผัวก็เบิดซิดแหละครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าวก็บ่เป็น <laughs> ก็มื้อนี้ลูกเฮ็ดสู่กินครับพี่น้อง <laughs> มันเป็นตาสั้นนะ
นี่นะคะ เราต้องทำประตูค่ะนะ เราต้องทำประตูก่อนค่ะนะ มันสำคัญมากๆนะ FC ขานะ ไม่งั้นไม่ปลอดภัยค่ะเพราะอะไรค่ะเราอยู่สองแม่ลูกค่ะ FC ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> นะ นะครับ
ต้องทำประตูก่อน
เพิ่นว่าตอนนั้นก็เฮ็ดหัวได้บาทนี้ครับเฮ็ดหัวบัดนี้โอ้ยตอนนั้นก็เฮ็ดกล้องวงจรปิดแล้วครับบาทนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ ขนาด FC เขายังอยู่บ้านเช่าเลยอีเวนนะครับเนาะ ก็จะให้ช่วยมึงไปถึงไหนอีก นะครับเนาะมึงไม่มียางอายเลยหรือ นะเห็นไหมล่ะ <coughs> นี่ล่ะ
นี่นะคะมันก็จะใกล้ตะวันแดงด้วยนะคะ <laughs> ถ้าวันไหนเราจะไปเดือเรื่องดังนะคะเราก็จะไปได้ค่ะนะ <laughs> แล้วก็จะไม่มีคนซ้อมค่ะ
ฮะ สองแม่จักผัวล่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้นิทานนะอ๋อประตูรีโมทไม่เหมือนใครบอยครับพี่น้อง FC
จากได้จังสั้นนะ <laughs> คือของพ่อพระเอกแม่นางเอกนะอันเหลื่อมน้ำยาพนะ <laughs> อยากได้แล้วอยากได้ อยากได้คือนั่นนะ อยากได้คือเขานั่นแหม อยากได้ขนาดเลย เอาไปอยู่สองคนแม่ลูกเนาะ นะ มันก็ต้องปลอดภัยที่หนึ่งเลยเนาะ แม่นบ่ ใช่ไหม FC
สิเฮ็ดฮั้วได้บัดนี้ครับ สิเฮ็ดประตูรั้วขอบชิดเด้อครับเด้อ นะ แผนการต่อไปเด้อ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC มันเป็นตาสั้นเด้อครับพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้อง FC เจ้าเบิ่งว่านะ คนที่มีพระคุณกับมึง คนที่เคยช่วยเหลือมึง เห็นไหม หลายคนแล้วออกมาด่าเขา ออกมาว่าเขา อีเวร มึงลืมกำพืดตัวเอง มึงรู้ไหมมึงเกิดมาจากจุดไหน เงินมึงมีเท่าไหร่วันแรก เงินมี 3,000 จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ ทำเสร็จแล้ว FC ขอไปอยู่ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ <laughs> มันต้องเป็นคนพิเศษค่ะ ถึงจะมาอยู่ได้ค่ะ
โอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย <coughs> มันต้องจำกัดคนด้วยนะ มันต้องเป็นคนที่รู้ใจ เอากระเป๋าหนักสุด ถึงจะไปอยู่บ้านได้ค่ะ นะคะนะ โอ้ย นะครับนะ มันเป็นแบบนั้นแหละ ตอนนี้เขาก็รู้ตัวแล้ว เขาก็ถอยไปหลายรายแล้วล่ะครับพี่น้อง FC เขาหมดกรรมหมดเวรเขาแล้วแหละ ผมว่านะ หมดกรรมหมดเวรเขาแล้ว เห็นไหมครับ แมงลืมตัววัวลืมตีนครับพี่น้อง มึงบอกว่าอะไร ระวังแชทหลุดนะ ขู่ใครก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แมงลืมตัววัวลืมตีนครับพี่น้อง เห็นไหมครับ มึงภูมิใจเหรอ มึงได้เงินมาแบบนี้ ฮะ มึงภูมิใจเหรอ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับ เงินที่เขาอะไรยกมือขึ้นสุดศอกเขา สุดศอกเขาทำบุญนะ เดี๋ยวมันก็จะเสียไปเสียไปเองนะครับพี่น้อง FC นะ ตอนนี้เห็นไหมครับ เวรกรรมดั่งคำสาบานมาถึงแล้ว วันพระทีไรของขึ้นทุกที เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ